อนมันงามพี่น้องเอ้ย ไปเก็บมา
สิกินบ่ต้มให้
ฮะ
กินบ่
ต้มหยัง
มีหมกแกง
เอามาแค่ต้องต้มบ่จ้ะ
เอาก็เฮ็ดหยังกินดิบบ่
กินดิบ อืม
อือฮึ
อ๋อเป็นมุกแบบนี้
แม่น
โอ้เฮ้อ
<laughs>
อืม
เออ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 
อืม หลายเติบบ่ เออเอาไปใช้บัดนี้
ไป ลงไปกินข้าว
ลงกินข้าวตารางพู
แม่น
ใช้ไอ้ตู้อายะเด้บ่มากินนำกันบ่
เออเออ
ผักขะแยงบ่
บ่
อ๋อ
โอเคนี่บ่มีผักกะแยงใด
บ่
บ่ได้อยากมีเลย
และ
โอ้ หอมกลิ่นใบตองพี่น้องใช้หัวสิงไข่นำบ่นี่
บ่อันนั้นใบมันหยังใบขิงใบหยัง
ไปขิงบ่
เออ
อืมนี่
นี่แซ่บ
แบบว่า สิมาแจ้งข่าวดีน้องตืม จ้ะ อ่ามีทางอ้าย ที่เพิ่นฝากขึ้นมาให้น้องหัวต้นห้าร้อยนั่นแหละ อ้ายจากจังหวัดอุดร
โดย
เพิ่นฝากขึ้นมาอีก อ้าโจ้พี่น้องเอ้ยฝนตกลงเรื่อยๆอีกแล้วในมื้อนี้เนาะ สองสามมื้อติดต่อเรียนกันเลยพี่น้องเอ้ย แต่ละมื้อบ่หวั่นบ่ไหวกับสายฝนโปรยปรายลงมา บ่หยุดบ่หย่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาได้ยินแต่เสียงน้องเพิ่นถอกน้ำจากจากอยู่ อ่าเห็นน้องเพิ่นบอกว่าเมื่อวานนี้ถ้าว่ามาบ่เห็นน้อง น้องไปหาหน่อไม้เด้อว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าตอนนี้เราเข้ามาหาน้องเพิ่นในเวลาสิบสองโมง น้องเพิ่นคือสิ ไปหรือบ่หรือว่าจั่งใดฝนตกแบบนี้สิไปหาหน่อไม้อยู่บ่หรือว่าจั่งใดเนาะสิไปถาม อ่าน้องเพิ่นนำกัน หรือว่าไปหามาแล้วบ่มานบ่พี่น้องเอ้ยจะว่าเว้าซื่อๆบ่จักเนาะ <laughs> เอ้ยเอาทางวนกับขอกราบทักทายสบายดีเด้อพี่น้องเบิดสุขุสุคนพร้อมด้วยสายฝนโปรยปรายเนาะ วันนี้ทางบุญก็สิเข้ามาหาน้องหัวเนาะอีกมื้อหนึงพี่น้องก่อนจะเดินทางกลับบ้านมื้ออื่นเนาะมื้ออื่นว่าจะเดินทางกลับบ้านแล้วมาอยู่นี่ก็หลายมื้อหลายวันแล้วพี่น้องเอ้ยเป็นอาทิตย์แล้วเนาะ มาจอบเบิ่งเวียกงานทางด้านครอบครัวก่อน เนาะเป็นจังไดแน่พี่น้องเอ้ยเนาะมาเยี่ยมมายามทางครอบครัวก่อนจังขึ้นมาใหม่เนาะอ่าส่วนทางแม่น้องวิก็ ไปจอบพอแล้วของสาวเนาะทางลุงจันทร์ก็ได้จ่ายเงินไปแล้วเนาะ อ่าบินที่สี่ที่ห้าแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็สิน่าจะให้ทางแม่น้องวิเพิ่นนี่อยู่ โรงหมอก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ อยู่โรงหมอก่อน แล้วกลับขึ้นมาจากบ้านพู้นแหละจังสิมา หาเคลียร์หนี้เคลียร์สินหรือว่าทางบิลค่ายงค่ายาเนาะ เพราะว่างบประมาณก็ยังอาจจะพออยู่พี่น้องนะเพราะว่าทางแม่แต่ละท่านเนาะได้สมทบกันเข้ามาพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาเดี๋ยวจังว่ากันทางแม่น้องวิเนาะมื้อแลงจึงไปจอบเราอีกเทื่อนึงพี่น้องเอ้ยแต่ตอนนี้มาทางน้องหัวก่อน ทางบุญก็สิได้มาแจ้งข่าวเพิ่มเติมให้กับน้องหัวอีกพี่น้องเอ้ยเนาะ พอดีมีทางพี่ใจดีจากจังหวัดอุดรพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็บ่ได้ออกชื่อเสียงเรียงนาม เนาะมีแต่ว่าอยากจะสมทบสร้างห้องน้ำให้กับน้องหัวเนาะจำนวนเงิน หนึ่งพัน บาทพี่น้องโอ้ยขอบคุณขอบคุณขอบคุณขอบใจทางพี่เพิ่นหลายๆเนาะที่มีจิตน้ำใจช่วยเหลือเนาะ เอามามื้อนี้สังเกตเห็นพี่น้องเนาะเดินเฮือนเดินซาน อ่าเกี่ยงกล้วยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าขี้ยงขี้เศษขยะถุงขนมขนมทรงมี บ่ค่อยเห็นแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะน้องแสนน้องเพิ่นเก็บก็จะบ่หรือว่าจังใดเนาะ ไปซะพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งไปชมกันเนาะน้องหัวเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่ สบายดีน้องหัว
โอ้ยสวัสดี
สบายดี เฮ็ดไปซังอยู่น้องน่ะ
กำลังช่วย
ล้างถ้วยล้างบ่วง โอ้ยพี่น้องเอ้ย ล้างถ้วยล้างบ่วงเฮ็ดไปซังกิน
อันนั้น หนึ่งหน่อไม้
ฮะ
เห็ดหมกหน่อไม้
เฮ็ดหมกหน่อไม้ เอ้าน้องไปหามาแล้วบ่ซะ
โดยมาแล้วไปแต่เช้าโดย
มาแล้ว โอ้ยบ่ทันจำพี่น้องเอ้ยเนาะทั้งเบาเคยล่ะว่าสิตามไปเบิ่งน้องหัวเพิ่นหาหน่อมงหน่อไม้อยู่ มาบ่ทันแล้วน้องเพิ่นไปแต่เช้ามาแต่เช้าเลย เอ้อ ล้างล้างถ้วยล้างบวง ใช้หน่อไม้สุกแล้วบ่
กำลังสิสุกแล้ว
กำลังสิสุกแล้ว
โดย
เฮ็ดแบบมุกเอาบ่
แม่น
เออ แค่นี้แต่ยามนี่ก็ ใส่ล้างถ้วยล้างบวงก็เป็นน้ำฝนเนาะน้องเนาะ
โดย
ขออนุญาตเด้อ
โดย
เป็นน้ำฝน อันนี้แม่นตุกแบบนี้นี่ หิวมาแต่แบเซ่เนาะ อืม หิวมาแต่เซ่ฟู มีพ่อมา เครือมาแข้ง มาแต่ใช้มาเครือมาแข้งนี่เนาะ
เอามาแต่ไปหาหน่อไม้แล้วเห็นแล้วก็เก็บ
อืม มันเกิดตาม ไร่ตามสวนน่ะบ่
แม่น
เออของเจ้าเองบ่เราไปลักเขาไปยัก
บ่มันเกิด เกิดธรรมชาติ
<laughs> เกิดธรรมชาติเลยเนาะ
แม่น
เออพี่น้องเอ้ย เก็บมาพอได้กินกับจูกับแจ่ว อืมอืมอืม เออแม่นบ่ไปหาเองว่ามันแม่ปะจัก
บ่ไปหา
หาเอง
โดย
หัวหยงหัวยองมาเนาะ
แม่ก็
มาตั้งแต่จักโมงนี่
หึ
มาแต่จักโมงหาหน่อไม้
แต่เก้าโมง
อื
ไปแต่เจ็ดโมง
ม ไปแต่เจ็ดโมง
แม่น
เออพี่น้องเอ้ย อ่า ไปกับไผน้อง
ไปนำเอื้อย
ไปนำเอื้อย
เอาก็เท่าได้กันหนาวฝนตก
อ่าถ้าเราก็หนาวแม่น้อยลูกไปแล้วมีลูกแล้วก็พี่น้องเอ้ย เออใช้หน่อไม้นะ นี่บ่ เออเบิ่งให้เด้อ โอ้ ไผเฮ็ดนี่
เฮ็ดเอง
น้องหัว โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะเอาขออนุญาตหนีไม้นะ เออ เราก็เป็นอยู่เด้อสาวพี่น้องเอ้ยเนาะ
<laughs>
อ่า
จักแซ่บจักบ่แซ่บ
เฮ็ด จักแซ่บบ่แซ่บบ่ฮู้เนาะ
เนาะ
ลองเบิ่งพี่น้องเอ้ย เออ ไผซะผู้นี้
อันนี้เขาก็ ไปเช้า
มาสาว เออมาสาวแอบ น้องของพ่อของแม่เลยบ่ เออสบายดีอายะ
เออสบายดี
เออ เออสบายดี โอ้ยเนาะจักปีเด้อายะนี่หลายปีเติบแล้วนี่เนาะ เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปดสิบผู้ยักนี่เนาะ
ตีนเจ้าเนาะ
อืม <laughs> ปีเข้ากะ มาตากอยู่เทิงอะเนาะพูดมาแล้วก็ได้ ฝนตกพี่น้องเอ้ย มันบ่แห้งแล้วมันสิบูดมันสิเน่าแล้วแบบนี้ ฝนตกลงเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย ข้าวสุกยามนี้ก็จะลำบากแน่ อ่า มาแข้งนะมากินกับหยังน้อง
<laughs> จะกินกับหยังเก็บไว้ซื้อ
เก็บมาซื่อๆเห็นแล้วสะออนเนาะ
แม่
สะออนมันงามพี่น้องเอ้ย เก็บมา
สิกินบ่ต้มให้
ฮะ
กินบ่
ต้มหยัง
นี่มาแกง
เอามาแค่ต้องต้มบ่จ้ะ
เอาก็เห็นยังกินดิบบ่
กินดิบ เออกินกับลาบกินกับป่นกินกับหยังกินกัดกินดิบนั่นแหละคือมะเขือเฮานี่ แต่ต้มก็แซ่บคือกันเนาะ
แม่นแต่บ่มีลาบเลยสิต้มเอาเนาะ
อืม ลาบหน่อไม้เด้
<laughs>
<laughs> อืม
กินกับหน่อไม้บ่
กินกับหน่อไม้แล้วบ่ อืม ทางบ้านเจ้าเพิ่นยังบ่ได้กินข้าวจะแหละบ่
ยังผู้ที่กินแล้วก็กินแต่ว่าเขากิน
อืม
เดือนเก้าหั้นเขากินแบบต่างกัน ผู้ใดอยากกินก็กินบ่อยากกินก็อย่าละเดือนหนึ่งเขาจึงกินพร้อมกันหมดบ้านเลย
อืม เดือนหนึ่ง
แม่น
อ๋อ ก็สิคล้ายๆกันกับบุญบ้านบ่บุญน่ะบุญเดือนสามมาแล้วเนาะ
อืม
เปิดประตูเราเข้าพี่น้อง ยามหนาวๆอะเนาะ
ฝนตก
เข้ามาได้พี่เข้ามาพี่ฝนตกห่ำแหละ เออ
มันสิสุกแล้วเนาะ
สุกแล้วบ่
สุกแล้ว
ใช้ เปิดเบิ่งเบิ่งมันเป็นมุกบ่เลยว่าจั่งใด
เจาะแต่งานเจาะแต่เขา
อือฮึ
อ๋อเป็นมุกแบบนี้
แม่น
โอ้เฮ้อ
<laughs>
เออมกมกใส่ ใบตองกล้วยเนาะ
แม่น
อ่าใส่ใบตองกล้วยใส่
สิลงกินข้าวอยู่
ฮะ
กินข้าว
ยังข้าวเที่ยงยังบ่ได้กิน กินแต่ข้าวเช้า
ลงกินข้าว
เจ้ากินแล้วบ่
ยังบ่ทันได้กินข้าวแต่เช้า
ยังบ่ได้กินข้าวแต่เช้าโห
แม่น
อืมงานใหม่แต่เช้าไปเชียร์อยู่ทางไหน ได้หลายบ่ไปก็
อืมได้ <laughs> จำนี้
ได้ส่ำนี้
แม่นก็
เออพอได้มกเนาะ
แม่น
อืมพี่น้องเอ้ย
มันมีน้ำมัน
มันยากหายากเนาะ อืม หน่อไม้บ่ค่อยมีมันอยากเบิดยามแล้วจักหน่อยก็ได้ ยามเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำก็เบิดแล้ว อืม มาน้องเพิ่นก็แต่งพาข้าวพาน้ำโลดพี่น้องเอ้ย บ่ได้ขาดสายมาอยู่เบิดมื้อแม่เพิ่นให้ มีหยังกินจัดให้เบิดมื้อนะพี่น้องเอ้ย
จ้า
อึ๊บ อืม ลองเบิ่งนุกมกหน่อไม้น้อง เอาฮู้ว่าเป็นแบบใดพี่น้องเอ้ยเนาะ สิแซ่บบ่หรือว่าจั่งใดเด้เนาะ หมกเองปรุงเองเนาะ
โดย
เออ พ่อแม่น้องฮู้ว่าเพิ่นเฮ็ดแกะเฮ็ดกินแซ่บอยู่บ่ แซ่บอยู่เนาะ
ลูกกินลอง
เออลองลองกินเบิ่งเนาะ
ลอง
เอออุ๊ยแต่ว่ามื้อนั้นกินพี่จักเนาะแม่เพิ่นเฮ็ดให้เนาะ
นี่แล้วมันเจาะได้ฉลามอ่ะเออ
เออไอ้แกงหมูมื้อนั้นแม่เพิ่นเฮ็ดแซ่บเดะ
พิซซ่านะ
แม่ก็
อืม
เออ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 
เจาะ ตะงา
อืม บรรยากาศฝนตกริน
เออดิ ไอ้อันนั้น
กินแกงเอ้ยกินหมกหน่อไม้
เออ ไอ้อัน
น้องหัว
งาน
ฝนตกรินยามนี้ก็สิไปหาหยังเนาะ
แม่
ยากได้พี่น้องเอ้ย
สิไปโซนก็อันนั้นน้ำมันท่วมใกล้สิฮอดบ้านนะ น้ำสิเข้าบ้านนะ
เออ น้ำเซขึ้นแม่นบ่
แม่น
อา ถ้าไปเวลาไปสอนน้องไปสอนแถวใด
อยู่น้ำเสมเลยน้ำขึ้นน้ำขึ้นแห้ง
อืมมีแต่ไปตึกสะดุ้งแหล้วเนาะ อืม เอาจักมกเด้เนาะ หลายเติบบ่ เออเอาไปใช้บัดนี้
ไป ลงไปกินข้าว
ลงกินข้าวตารางพู้
แม่น
ใช้ไอ้ตู้อายะเด้บ่มากินนำกันบ่
เออเออ
เม็ดไหนเขาก็
อืม
เอาเพิ่นก็มาฮอดเอาลงทางนี้ยัน
ลองทำบุญบ่
ยันพลาด
อย่าพลาดเนาะ
<laughs>
ทางนี้มันอันตรายเด้พี่น้องอัตคัดเด้ทางนี้ ยันพลาด ตก พอแห้งอันก็ได้ อึบอึบโอ๊ย อึบ โอ้ยย้านมื่นก็แห้งพี่น้องเอ้ยมีแต่ขี้ไคลเฮือนมีแต่เลาก็ได้ อ่า
ว้า
มีแต่ขี้ไคล อืมน้ำมันไหลเข้ามันมันไหลไปดอกมันสาดเข้ามา มันเฮ็ดให้มันเปื้อน อึบระวังพาปลาเข้าล้มเด้อ โอ้ย
ว้า
เออล้มปีนปางงางอะเอฟ
มาสองคน
ซี เพิ่นสิฮาแล้วนี่
ถ้ากินข้าว
อืม
อ้า
อืม มีมกหน่อไม้หามาเองเราอ่ะ อ่า
เมื่อจ้าดูเน็ตดูเน็ตนะแปะนะ
อืมตึ๊บ มาปุ๊บก็ย่อประกอบปั๊บก็ได้พี่น้องเลยเนาะ
โอ้มาจอตงานแม่
อืม ต้องบ่ได้ ขี่เหนียวขี่หยังแค่จักดีเนาะที่จะให้กินอย่างเดียว อืมพอเหนียวเนี่ยดอกมาบ่ได้ก็ห่วย กินน้ำสำราญเมื่อพี่น้องเอ้ย ว่าเพิ่นเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวมาเบิ่งมาเบิ่งก่อน อ่าหกมุกแบบใดสูตร หน่อไม้มุกของน้องหัวเพิ่นพี่น้องเอ้ย แต่มุกต่างกันอยู่เนาะ ทางแม่ตุ้ยเฮามุกนี่สิไปจุกขึ้นมาแบบนี้ อันนี้เพิ่นมุกคือมุกห่อข้าวต้มนะ อืม เบิ่งเบิ่งสูตรน้องเพิ่นพี่น้องเพิ่นน้องมาแกะเบิ่งก่อน โอ้ย กินแต่หน่อไม้ข่อยก็ยอมกันได้พี่น้องเอ้ย
เท่าไหร่มไร
บ่แม่นหยังนั่นเป็นกระเพาะเนาะ ใช้มาแกงเบิ่ง หามาเองมุกเองน้องเพิ่นว่า เบิกเชื่อบ่ได้แล้วข่อยนี่บ่เห็นชับ
ซีลงมา
แต่ว่าแม่ยักไปหาติ
เจ้าว่าแม่ยักไปหา
บ่
ฮะ
ไปหาเอง
หาเองเนาะ
แม่เราเมื่อยแล้ว
อืม แม่เพิ่นน้ำเฒ่าแล้วเนาะ
อืม
กิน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  มาลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ กับข้าวน้องหัว อืม
แซ่บอยู่บ่
แซ่บอยู่บ่ลองแกะเบิ่ง
วาย
บ่ได้ใช้ผักขะแยงบ่
บ่
อืม
โอเคนี่บ่มีผักกะแยงใด
บ่
บ่ได้อยากมีเลย
แซ่
แยง
โอ้ หอมกลิ่นใบตองพี่น้องเอ้ย
อืม
ใบตองหากล้วยแหล้ว อืมแล้วก็หอมกลิ่น
จางโต๊ะ
ปลาแดกน้อยหนึ่ง
เครื่องเคียง
เครื่องเคียงเพิ่น อืม
อ๋อตัวนั้นแล้วนี่
ตะไคร้บ่เลย
นี่ตัวนี้ค่อยมักนี่
ใช้หัวสิงไคร้นำบ่เนี่ย
บ่อันนั้นใบมันหยังใบขิงใบหยัง
ไปขิงบ่
เออ
อืมนี่
ตัวนี้แซ่บ
มามาแค่เนาะ ทางบ้านเจ้าเอิ้นหยัง
แมลง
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 ฮะ
แมลง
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 แม่น
แมลง
เห็นมันเงาแล้วว่าเก็บเอา
แมลง เพิ่นสะออน
สะออน
สะออนมาก
งาม
มัก
ทางฝั่งไทยมันเอิ้นจังได๋หน่อยเนาะ
มักอิหยังก็มักเขือพวก
มะเขือพวเนาะ
แม่นบ่ <laughs> บอกไปซิ
เออแมลง
เอาเข้ามากินข้าว
เออ
อืม
เอาเจะเลย
ไปบ่กินข้าวแต่เช้าบ่ได้เนี่ย
แม่นบ่
ไปหาไอ้
อืม
อืม
ไปหาอิหยังก็หาหน่อไม้แต่เช้า
อืม
ยังบ่ได้กินข้าวกินน้ำเพิ่นว่า บ่มีแนวกินเนาะ
แม่น
อืม
เอาได้ลงลง
กินกิน
ครับแล้วตัวนี้ผมมักตัวนี้แล้ว
อืม ลองชิมเบิ่งน้องมันก่อนพี่น้องโอ้เขาให้เด้
เขาไม่จักบ่
เข้ามา
เขาไหม้เขาไหม้บ่
แม่น
อ
โอื้
มเขา ให้เขาไม่
อืม
เขาเขาจะแหละ
อืม อืม รับมันก่อนเด้อพี่น้องแซ่บส่ำใดผ่านบ่หรือบ่ผ่าน
จะจางยัง จางบ่ยัง
อืม
คำใหญ่เลยครับ
อืม
คำหนึ่งรู้เรื่องเลย
บ่แซ่บ
อืม ผ่านอยู่แล้ว เนาะ
แซ่บอยู่
ผ่านแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย
อืม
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 ผ่านผ่านผ่าน
อืม
มีผัวได้แล้วเนี่ย
บ่แซ่บก็ว่าบ่แซ่บ
อืม แซ่บแซ่บ
จักจางบ่ยัง
เรานี่ไปหาแต่ว่าแม่เพิ่นเป็นคนเฮ็ด
บ่
ฮะ
เฮ็ดเอง
อืม
อืมคือบ่ทาแน่เฮ็ดก็คือบ่แล้วทา
ลองเฮ็ดเบิ่งว่าสิแซ่บหรือบ่
ทาก็บ่ทันกินแล้วน้องเพิ่นก็กินเนาะ ว่าสิมาถ่ายพี่น้องเพิ่นเบิ่ง พี่น้องเพิ่นบ่เชื่อเด้อห่า
ย้านว่า ย้านว่าซุอ้ายบ่ได้มา
อืม
ฝนตก
สิปากเป้าก็สอดตาเห็นไหน
สิเขาก็ทอดตาเห็นได้พี่น้องเอ้ย
อ้าว
มื้อหน้าสิลองเฮ็ดให้เบิ่ง
พี่น้องเพิ่นยังคอมเมนต์ว่าโอ้น้องวัวบ่ส่งเสร็จ
อืม
กับข้าวกับน้ำเป็นดอกว่าซั่น
อืม
มื้อหน้าสิเฮ็ดให้เบิ่ง
อืม บางคนก็ยังบ่เชื่อปานใดพี่น้องว่าน้องวัวเพิ่นเฮ็ดเนาะ ข้อยก็บ่เชื่อปานใดข้อยก็ได้
อืม
บ่เห็นเด้อพี่น้องก็แม่น มื้อหน้าเด้อ มื้อหน้าพิสูจน์ให้
อืม
เอฟ ซี ทีมงานเบิ่งพี่น้องเอ้ย อืม อืม มุกใหม่ของวัวก็
เออกันเนี่ย
อ่า <laughs> เอ้ามาก็เนาะ
อืม
มาเจ้าบ่เนี่ย
แม่น
อืม สามโต ทางนี้ก็ทางวุ้นก็หมู่บ้านก็ไปถาม ทางผู้ขายอุปกรณ์พี่น้องเนาะ พวกดินบล็อกทรายแห่ อ่าก็ไปปรึกษาทางเพิ่นว่า ถ้าว่าสั่งมาบ่เดียวน่ะคือสิได้อยู่มันบ่หนักเลยมันมันหนักเนาะเฮ็ดให้มันรถอาจสิบ่คานะพี่น้อง ไปแล้วเบิ่งว่าสิเอารถ Hyundai มาบ่หรือว่ารถ หกล้อเนาะ แต่เมื่อวานนี้ทาง บ้านสะแลวเนาะบ้าน อ่าสะแลวที่เพิ่นกินข้าวจะแหละข้าวไหม้พี่น้องเอ้ย ก็เลยเพิ่น ยังบ่ ว่างมาเนาะมื้อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ เพิ่นหยุด น่าจะขึ้นมารอบหน้าบ่ได้พี่น้องสิสั่งอุปกรณ์ มาให้ห้องน้ำเจ้าเด้อ
เอามื้ออื่นสิเมื่อเนาะ
มื้ออื่นชุมอ้ายกลับบ้านก่อน
เนาะ
ประมาณ สี่ห้ามื้อเนาะสิขึ้นมาใหม่ ไปปรึกษาหรือว่า เขาจะขอห้างขายเครื่องก่อสร้างเพิ่นว่าโอเคมาได้อยู่ บ้านแก้งทองนั่นเลย เจ้าเก่าเจ้าเดิมนั่นแหละที่ว่าบุญสร้างนำเพิ่นเฮือนพ่อบ้านนั่นแหละพี่น้อง ก็เหมือนกันเพื่อเราสิขึ้นมารอบหน้ามันสิบ่แห้งบ่ทางเนาะ อันนี้ตกสี่ห้ามื้อแล้วพี่น้องเรียนติดเลย มันเลยเฮ็ดให้ทางล่มลงล่มลงเลิกลงเลิกลงแล้ว อืม กินปุ๊บห้องคอปลาโอกอ่ะ กระเพาะแล้วกินรับแล้ว อืม เมนูเฮ็ดจะเฮ็ดเป็นนี่มีหยังแหน่ กับข้าว
แกงหน่อไม้
หนึ่งแกงหน่อไม้
แม่น
อืม
ขัวซี้นขัวหยังก็ได้
ขัวซี้น ขัวหยังล่ะบัด
ต้มมี
<laughs>
ต้มมี
ลาบซี้นเป็นบ่
ลาบบ่เป็น
ส่วนหลายนี่แม่น
แกงนะเป็นอยู่แต่ว่าเฮ็ดลาบบ่เป็น
ส่วนหลายนี่ลาบมีแต่ผู้ชายเนาะ
แม่นแต่ว่าแม่เพิ่นเฮ็ดเป็นลาบ
อืม ลาบซี้นบ่เป็น แกงเป็นเนาะแผนกแกงคั่ว
แม่น
อืม ว่าแล้วข่อยฮ้อนคอแล้ว กินแซ่บกิน
มันแซ่บอยู่ไหน
แซ่บอยู่มันแบบ อืม
บ่แซ่บบ่จ้ะ
แซ่บแซ่บ
อ๋อกินข้าวมาแล้ว
กินข้าวมา อืม ยามนี้เขาไปหาปูหาปลาแถวใดซั้นเนาะ
บ่รู้
บ่มี
น้ำมันขึ้นไปหาบ่ได้
ทำลายเนาะ
แม่น น้ำใกล้สิเข้าบ้านแล้ว
ใกล้สิเข้าบ้านแล้ว
แม่น
บ่ดอกบ่ว่าได้มันฮอดหม้องเราลงพู้นตลิ่งน่ะ
แม่นมันสิฮอดแล้ว
เอาฝั่งหั้นนะ
บ่อนบ่จันลงมา
ป๊า
อืมคือ
ด
มันสิฮอดนั่นแหละเดะ
เขาพุ่นบ่
ฮอดพู้นเลย
แม่นไปล้างหน่อไม้มื้อเช้านี้
อืม
เออเนาะ แต่ยาก
ว่าสิไปสอนแต่ว่าน้ำมันขึ้นหลาย
คือว่าน้ำหลายแล้วบ่ว่าแล้วพี่น้องน้ำฝนตกตลอดเนาะ
แม่น
อืม ชาวบ้านเพิ่นก็ อยู่เนาะโอ้มีมองมีหยังแต่หลังคาเรือนก็เนาะเพราะมันใกล้เซเด้พี่น้องเอ้ย ตึกแหเป็นบ่เจ้า หว่านแหนี่บ่เป็นบ่
บ่เป็น บ่เป็น
ใช้มองเป็นบ่
เป็นอยู่ใส่หม้อ เคยใส่อยู่แต่ยังน้อย
มื้อหน้าใส่ให้เบิ่งเด้อน้องน่ะเพิ่นบ่ได้ปล่อยปลาบ่น้องเพิ่น
เพิ่นปล่อยอยู่
อืมน้องนาบ่าวเจ้าบ่
แม่น
น้องพรน้องพรเนาะ
แม่น
เวลาเป็นหยังเวลาเราก่อสร้างหรือว่าสร้างห้องน้ำก็ให้สร้างตักน้ำให้มาผสมผสมปูนเอาเนาะ อืม ถ้าสิตั้งห้องน้ำอยู่นี่มันก็ต้อง ถมดินอีกแล้วหั้นเนาะ แต่ว่าบ่ มันหลักสั้น
และตั้งอยู่ใกล้เฮือนแล้วพี่ละ
ท่อยาวไปติ
อืม อ่า ที่ไปเฮ็ดลงไปฮอดพุ่นมันก็ บ่ได้แล้วมันยามมันเจิน
ใส่ท่อยาวเอาเนาะ
อืมนี่เอาหมู
อืม
นี่ หมูต้นหมากขี้เหล็ก
อืม อืม
มีติดกับเพื่อนแล้วโลดเวลาฝนตกก็ดินแล่นย้อยลงเลย
อืม แล้วบ่คักแต่ต้นนี้แหล้วเนาะบนตารางเปื้อนเนาะ
<laughs>
ไก่เจ้าก็มีบ่
มีสองตัว
ไก่สองตัว
<laughs>
อืม
เอากินไหม
เห็นได้ยินทางบ่าวไล่เพิ่นว่าพี่น้องสิเฮ็ดคอกไก่ให้ให้เจ้าเฮ็ดคอกไก่
โดย
เพิ่นบอกบ่
โดย
อืมให้เฮ็ดอยู่บ่อนใดบัดนี้
<laughs> จากเสียอยู่วันใด
อืม คอกไก่คอกเป็ด
นี่พวกและทางทางหลังบ้าน
ไปซื้อไก่มาให้น้องหัวเลี้ยงว่าซั่นพี่น้องเนาะ
โดย
อ่าทางเบาไล่มีแต่ ผู้ใหญ่ใจดีทางเบาไล่พี่น้องเห็นว่าบอกวานเนี่ยว่า ให้ซื้อไก่มาให้น้องหัวเลี้ยง เลี้ยงไก่แพร่อยู่บ่เนาะ
แพ้
แพร่อยู่บ่
ยันบ่แพ้ดอกขนาดแล้วเราได้ลูกผู้หนึงเราก็ยัง
แพ้
ยังบ่อยู่นำ
อืมถ้าเลี้ยงไก่
ยังมีคนมาลักเอา
อืม
ไก่นี่คือกันนี่
ขนาด ขนาดลูกแท้ยังมีคนมาลักเอาเนาะ
ไก่นี่ข้อยว่ายัน
ไก่ยังบ่ว่า
เลี้ยงนี่ยันมีแต่คนมาต้มกิน <laughs> มันเบิด
อืม อ่าแล้วจึงติดตามเบิ่งนำกันพี่น้องนะทางเบาไล่ ส่วนทางบุญมื้อนี้ก็มา สิมาแจ้งข่าวดีน้องตืมจ้ะ อ่ามีทางอ้าย ที่เพิ่นฝากขึ้นมาให้น้องหัวต้นห้าร้อยนั่นแหละ อ้ายจากจังหวัดอุดร
โดย
เพิ่นฝากขึ้นมาอีก หนึ่งพัน บาทพี่น้องเอ้ย อ่าเพื่อสมทบเฮ็ดห้องน้ำให้น้องเด้อ
โดย
อ่าก็พอดี อ่าเป็นเงินบาทน้องบุญก็ น้ำพีไผทิพย์ให้บุญมา สามพัน แล้วก็ อาใจดีเนาะห้าร้อย แล้วก็ทั้งพีใจดีจากอุดรอีกพันหนึ่งเป็น สี่พันห้าร้อย เนาะ งบน้ำบุญตอนนี้ เป็นเงินบาท สี่พันห้าร้อย กับเงินพอบุญทง สิบเอ็ดล้านพี่น้อง ก็น่าจะ คือสิ เพียงสิพออยู่แหละพี่น้องเนาะ อ่า
สิได้แล้วห้องน้ำพอแล้ว
ลองเบิ่งก่อนเนาะก็สิ พอได้อยู่แต่ว่าค่าสร้างไงที่พี่น้องเนาะพอน้องพ่อมันไปเวียกบ่มื้อนี้
แม่น
อืม
ย้านเราไปเวียก บ่เห็น
โอ้เราสิลดให้ได้เท่าใดตอนนั้นเราบอกว่าหกล้านพี่น้อง แต่ว่าเราสิเฮ็ดมณฑลสองเมตรห้าสิบคูณสองเมตรห้าสิบนะ
ไปจ้างสี่ล้านห้า
อืมสร้าง ทีมงานสายจวดอยู่บ้านดงสี่ล้านห้าพี่น้อง ตอนนี้เราสิบ่รุดบ่ลุยให้บ่เนาะจักสี่ล้านห้าหรือว่าจั่งใด
สำกัดให้อยู่เนาะ
อ่า
ครับเราก็ยังบ่ทันเห็นฝีมือแล้วนำ
อืม
จักสิกี่ได้งาม
พอสิเอาทีมงานสายจวดมามันไกลพี่น้องเอ้ย
โอ้ยเพิ่นบ่มา
อืม
ไกล
ค่า ถ้ามาเราต้องเอาแพงนั่นแหล้วเนาะค่าน้ำมูกน้ำมันแล้วเนาะ
อืม
ค่าอยู่ค่ากิน
อันของเราเฮ็ดนั่นสามมื้อ
สามมื้อแล้ว ห้องน้ำ
<laughs> เอออีได้ไวเด้
อ่า อ่าเอามีแต่น้องกินอิ่มแล้วบ่บัดนี้
โดย
<laughs> มีแต่ทั้งอ้ายมาแจ้งข่าวดีน้องตืมเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
มีทั้งอ้ายใจดีจากจังหวัดอุดรเนาะ มีน้ำจิตน้ำใจซอยเรือน้องหัวมาอีก หนึ่งพัน บาทเด้อ
โดย
ฝากขอบคุญขอบคุณผมขอบใจอ้ายเพิ่นแหน่เนาะเพิ่นนั่งเบิ่งอยู่พี่น้องเอ้ย เอ่ออ้ายใจดีจากจังหวัดอุดร
ละ โดย
อืม
ขอขอบใจอ้ายใจดีทางจังหวัดอุดร ขอให้สุขภาพแข็งแรงขอให้อยู่ดีมีแรงขอให้ครอบครัว
โดย
อยู่เย็นเป็นสุข ขอให้สุขภาพแข็งแรงขอให้เจริญรุ่งเรือง ขอให้ประสบการณ์ด้วย ขอให้เฮ็ด <laughs> เอาว่า
อืม
ว่าไป
ขอให้เพิ่น
ดีใจ
ดีใจหลายบ่
แม่น
อ่า
ฉันบอกบ่ออก
เออๆๆๆให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงเนาะให้หน้าที่การงาน
โดย แม่น
เจริญเจริญเนาะ
แม่นขอให้ร่ำให้รวยขอให้อายุมั่นขวัญยืน
อ่า ให้ร่ำให้รวย อืม สิ่งสำคัญสุดก็คือ สุขภาพของเรานี่แหละเนาะให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงพี่น้องเอ้ยเนาะให้
แม่น
อ่าแข็งแรงตลอดไปพี่น้องเอ้ยเนาะให้
อือ
ช่วยเหลือเนาะผู้ทุกข์ผู้ยากคือว่า แบบนี้ก็ให้เพิ่นได้บุญได้กุศลหลายๆเนาะ
โดย
เออเอาสาธุเด้
สาธุ
อเลย <laughs> เอ้ยเอาสาพี่น้องเอ้ยเนาะก็มามื้อนี้ก็ น้องวัวก็ต้อนรับด้วยฝีมือตนเองไปหามาเองก็คือหมกหน่อไม้สู่ทาง อ้ายๆกินมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็มา
จักแซ่บจักบ่แซ่บ
อืม แล้วก็มาแจ้งข่าวดีน้องตืมนอกจากในทางบุญเองก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณขอบคุณขอบใจเด้อทางอ้ายใจดีจากจังหวัดอุดรเนาะก็ขอให้อ้ายอยู่ดีมีแรง ให้สุขกายสบายใจเดินทางไปไสมาไสให้ตลอดปลอดภัยให้คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองเนาะบุญกุศลที่อ้ายเฮ็ดมาขอให้กลับคืนไปหาอ้ายหรือว่าครอบครัวของอ้าย ให้เป็นสุขเป็นสุขแล้วก็ให้ได้บุญได้กุศลหลายๆเนาะ อ่าแล้วก็ขอบใจทั้ง เอฟ ซี นำเนาะ
โดย
เอฟ ซี นำเด้อที่เป็นกำลังใจเนาะที่เบิ่งที่ชมเนาะให้กับน้องหัวแล้วก็ติชมติเตือน เนาะอันใดที่ว่ามันยังบ่คักบ่แน่ที่พี่น้องได้รับได้ชมก็
โดย
อ่ายินดีแล้วก็บอกเนาะคอมเมนต์บอกน้องหัวได้พี่น้องเอ้ยเนาะน้องหัวเพิ่นก็
โดย
เข้าไปอ่านคอมเมนต์อยู่เนาะ
โดย
อ่าน้องเพิ่นก็เข้าไปอ่านคอมเมนต์อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะอันใดก็ขอบคุณคุณขอบคุณขอบใจ เอฟ ซี เบิดสุขุทุกคนเด้อเนาะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วบายนี้เนาะโดยสบายดีเอฟ
โดย สบายด
ซี เบิดสุขุทุกคนเด้ออยู่ดีไม่แห้งโชคมาลำรวยพี่น้องเอ้ยเนาะไปแล้วบ๊ายบาย
ี
<laughs> ไปโอเคพี่น้องเอ้ย